กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและรับชมสบายดีตอนค่ำๆทุกคน วันนี้ก็มาหน้าบ่ทอดแล้วทุกคนเลย มากะมาหาอยู่หากินทุกคนเลย มื้อแรกนี่ว่าสิไปหาก้านทุกคนเลยแต่แต่ว่าจักสิได้ไปเลยแหละ ฝนก็บ่ตกว่าสิหาก้านกบกันทุกคน ถ้าบ่ได้หาก้านกบกับก้านเขตแถวเดินแหล้วทุกคนเลย ได้ในอยู่ในกินมื้อแรง แต่ก็ถ้าได้หลายแล้วก็เอามือฝากข้าวโพดได้ทุกคนเลยได้น้อยแล้วก็พอได้กินแล้วก็แล้วทุกคน ตอนนี้กลับบ้านได้คำแล้วทุกคนเลยเป็นตอนแรงๆส่วนอีกก็เฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย บรรยากาศเสียงฮ้องเสียงกบเสียงเขียดฮ้องทุกคนเลย บ้านได้คำก็แจ๊ดจาดแจ๊ดจาดเลย มื้อแรงนี่จะสำเร็จแหละ ทงหน้าก็เข้าเขียวแล้วทุกคนเลยเพราะว่า คนแล้วมาเลยเด้เข้าก็เริ่มเขียวแล้ว มาหน้าเล็กเป็ดเล็กไก่ แม่นึงยังฟักอยู่ทุกคนเลยเป็นน้อยบ่ทอนก็ใหญ่แล้วทุกคน เป็ดเป็นเป็ดโจรละ อ่ะทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำกันมื้อแรงนี่ เฮาสิได้ไปเลยไปหาก้านกัน ถ้ามาเบิ่งถ้ามาลุ้นน้ำกันทุกคน คำได้ทุกคนเลยไปไปนี่
ตัดภาพมาก็ค่ำแล้วเอ้าตัวนี้ตรงนี้เอาซื้อตัวนี้
พากันไปหาเลาะเบิ่งกบก็ทุกคนเลย ฝนกะ พอแต่ยี่ๆเลยทุกคนเลยซ้ำฝนฝอยแล้วแหละว่าสิตกแห้งกับบ่ตกแห้งทุกคน ถ้าเบิ่งทางดึกมันจะสิตกแห้งบ่ บ่ทอดกะ ทางคัดเอาแยงกันทุกคนนะถือแยงคนละอันเลยได้รอบนี้นี่แต่กะ ยาวผู้จักแยงใส่นะ แล้วไปตะมานอยู่ป่ะมื้อนี้
ฮะ
ตะมานอยู่ป่ะ
สบายดีทุกคน ไปโบหูกันนะทุกคนถ้าติดตามพวกเดียว ไปลุ้นน้ำเดียวนะสิอันเพราะว่ารอบนี้นี่เอาเขตไปทุกคนเขตกเอา กบกเอาเขตกะ การมาไว้ทุกคนคันขาแม่บอกกินแล้วกะเอาเฮสแอร์เพื่อเอาไปขาย เอาว้าวไปแล้วบัดนี้มันบ่ได้ใช่แล้วแล้วปะ
<laughs> ตั้งหลายบ่ทอดเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวนี้ไป
ลุ้นเดียว
ไป ไปลุ้น นำกัน
มีอยู่ปะ เขตนี่ ฝนมันยิงนี่มา
ฝนฟอย
เรื่องมันนี้มันมีกบ มันมักเข้ามาดิมันนั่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 นกบเลยนะ
ละ
กบ
เอาทอดให้ครบละ
กบเลยนั่นเขต หามันขึ้นเข้าไปกบได้ปะนะ
รักเท่าไหร่แถวนี้นะ
เออเรื่องนี้
เอ้าบอนไม้นี่เห็นปะเสียเห็นกบตัวนึงทุกคนเน่ไปแล้วเหรอบ่เข้าไปเห็นนั่นนะพอเห็นนะเสียยังมาเห็นจุดนี้ที่ไปใช่ไหมทุกคนเลยเดี๋ยวไปทางอื่นเลยพัด
นะ
ชอบเลยมาพัดเฮ้
นี่อยู่นี่เฮ้ย
ฮะ
นี่อยู่นั่นนะ นั่นเบา
ชิเด้อ
เห็นไหม เบาใหญ่อยู่นี่รอบนี้เนี่ย เห็นไหม กบตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ซ้ำนะตัวตัวเขาได้ช่วงนั้นเนาะตัวเขาได้ง่ายช่วงนั้นนะอันนี้นะจากตัวน้อยง่ายทุกคนนี่ซ้ำนี้ได้นะกบนะ อ่ะ
อ่ะ
ตัวแรกเลย ฝนเริ่มร้อนมาแล้ว การดูก็
เห็นแล้ว ตัวนึงทุกคนเลย เดี๋ยวบอทอนมาคุบจะสิได้หรือไม่ได้ กบกับมันใหญ่แหละมันกะ เยอะ อย่าหลักคนเฮ้ย มีตัวใหญ่ๆซ้ำ ฝนบ่ตกแค่มันบ่เห็น เห็นบ่วะ
เนาะ
<laughs> ยันบ่แม่นซ้ำ
เอา
แม่นเลย
แม่ซ้ำ
<laughs> ตาฟางแล้ว เดี๋ยวพ่อมันจะสมอย
มัน
อย่าเลยทุกคนเลยการ <laughs> ตามหน้านี่หาการเครียดตามเดินก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกบเฮ้ยบนเฮ้ย
เพราะว่ามันบ่เห็นฝนบ่ตก
นะกบไว้มันเฮ้ยยังข้อมูลมันเฮืองตัวนะไปจากกบเลยนะรอโหเลยนะ
ใช่ไหมเอาบ่เห็น
รออยู่นำบ่นั่นนะ
ใช่
นั่นนะเออ เออนะ เออนั่นนะแม่นบ่
แม่นนะ
แม่นบ่ ไป มึงหาการมาคิดตามเดินดีกว่ากบมันบ่มี ฝนตกมัน
โอ้
ถ้าฝนตกเธอรอบไม่รู้ ไม่จะคิดอีก
พอเห็นแค่หน้าทุกคนเลย จะอยู่ว่ากบว่ะแต่หาบ่แม่น
เทศเธอดอกมันขอละไม้นี่แล้วนะ
เป็นเขียด บ่ได้ซ้ำ โอ้ยบ่เบิ่งช่องแล้วบ่
ขอละไม้ควายนะ
เบิ่งช่องแล้วบ่หมานมื้อนี้ สวยเห็นแค่หน้าทุกคนเลย ดองไว้ขนาดเลย ดองให้มันเห็นเลยนะ แค่หน้าผู้ แยกกันก้านกับทอดนี่ทุกคนเลยเพิ่นว่าเพิ่นหมานนะทุกคนเอ้ย
ฮะ
สิเด้อเบิ่งเด้อ
มาละมาละ
อ่าได้ยินด้วยนะนี่คุกเอาคุกเอาว่ะเซ่
เอ๊ะ
โอ้กบทางนั้นคนทั้งนั้น
กบทั้งเมิดเพื่อจะมาทางนั้น
เออ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ได้บ่งกว่า
อ๋อข้างนั้นมีตัวใหญ่ๆคนเสียนั่นละได้เข็ดตัวหนึ่ง <laughs> ไปเดี๋ยว
โอ้ยคุบเอาทั้งหมดเลย
หาการตามกลางเดินนี่ทุกคน
ใส่เห็นมันอยู่นองเขาลงไปยางลอกไปแล้วคุบปั๊บนองเขาก็เห็น
บ่ทอนมาก็เสแล้วซะ
เออรอดมาแล้วเขตอะไร
ตลอดมา
โอเคอะไรไปแล้วอ่ะรีเข้ากองเพิ่มสมอง
ไงเนาะเซ่
กบขีดปล่อยตามมับวันหนึ่งเฮ้ย
โมเมนต์มาจาก
เดี๋ยวนะเขต
หน้าวะ
หน้า
เห็นหน้าน้อย
อืมเอาละเดี๋ยวพู
<laughs> จะบ่เห็นโอ้ฝนบ่ตกนี่บ่มีแล้วทุกคนนะ
เออการคือมันมีเขตนี่นะคุณ
<laughs>
ถ้าฝนตก
สมอยอยู่
หลายอยู่นะตั้งเดี๋ยวกับฝนตกเนาะ
เออ
ฝนตกดุที่ตรงนี้
สวยให้เต็กบ่ได้จักโตเลยสวยแล้วทุกคนแค่หน้า <laughs> นี่ตัวเมโอ้หากได้แค่สองตัวเกิดไปแล้วหัวหน้า <laughs> เสียให้คิดแล้วทุกคนแค่หน้าแค่หน้าผู้ตัวนี้นะตัวน้อยพร้อมตัวไหนตัวผู้มาพอนให้ยังหักกับเท่า
มุดแล้วมุดสูงสูงแล้ว
อย่าพากับหาการเครียดทุกคนไอ้มันบ่มี
เปิดสูงแล้ว
บ่พอนว่าสิพาแสไปยังบ่กระปูอะ
สูงแล้วยังก็ยังครับมันสูงเมื่อกี้นะครับพี่วะผมประเทศ
เบิ่งกันทุกคนการกระปูกับมันสิได้บ่กบเขตนี่ฝนบ่ตกนี่แล้วเลยทุกคนเอ้ยบ่มีก็บ่มีจักโตเลย
เออเรื่อง
ฮะทอดมาให้กบทุกคน
น้ำดอกมันนี่นะตะลีนี่นะตรงใหญ่นะนะ
เออ
นะ
ทุกคน
โอ้เอาวะอะไรวะ
ลีเอาเลยเลย
ครับ
โอ้
มันสนเนี่ย ทำแมนได้เสียตัวเยอะนะกูปะได้ล่ะ ให้เลย
อืม
ว้าว
แต่ว่ามันบ่มีเนาะ
น้อยน้อย
เฮามาทางลงทุกคนเห็นหอยโป้งไม้ฮะ
นั่นนี่ก็เฮ้ย
เอา
หอยหอมนะ
โอ้นั่นทุกคนโนเยอะเลย
โอ้ยสามด้วยเฮ้ย
เสีย
ฮะสี่ด้วยหนึ่ง
เออ
สอง
โอ้
สาม สี่โอ้
อ่ะเทิงอีนะ
สิแล้ว
โอ้
โอ้ ยอดเลยตัวไหนนี่มึง
โอ้ได้หาหน่อยวันเดียวทุกคนเลย
หอยก็มีนะนะ
หอยหอม
เห็นไหม นะ มันใต้อยู่ตาคงไหวเลยเนี่ย
อืม
ต้นไม้นี่เด็กหลายนะ เราได้เมื่อกี้หกจุดน้อยนะไป
อืม
น้ำนี่กันเฮ้ย
นั่น เอาเห็นไหม
นี่นะ
เออ
นะ หอยหอม
แซ่บเลยค่ะเก็บได้
โอ้แกงเสือไม้สุดยอดเลยนะ หอมมัน
ลงมาหาห้วยแล้วทุกคนนะ หายังมึงรู้กัน พอเห็นกำกายกำกายอยู่ปะ
เรียบร้อยกบเฮ้ย
ฮะ
ได้กบแล้ว
เอา
เห็นไหม ตรงนี้อยู่นี่เฮ้ย
เออ
นะ
โอ้
ได้กบแล้วทุกคนมาที่นี่นะ
มาทำอะไรกู
ตกมาโหดได้กบเลย ถงแยงตัวนึงเห็นเห็นปูปะ
โอ้โหแล้วก็น้อย
เห็นปะ
ยังไง อ๋อกบไปยัง
ฮะกบแล้วเห็นแล้ว เห็นไหม ลงเจอแล้ว
ยังไงล่ะ
ลงเจอแล้วลงเจอแล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรกันดิ เอาหูคนนะอะไรกันดิหูกับปูคนด้วย
เอา แล้วสิ
เชื่อบ้างดู ต้องลงนี่เดี๋ยวกี้เห็นปะ
อืม
อืมกบเดี๋ยวขึ้นมาห้วยมัน
เจอแล้วเจอ อ้าวถูกมาเห็นกับผู้เด็กก็แล้วทุกคนนะ
เอาเลย เอาเลยเฮ้ย เรื่องของตัวนั้นคือได้มาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาได้เฮ้ย
เอามาให้ส่งตัวนี้ ส่งใคร
โอ้ เออเออเออ
มาแล้วพอหนังซื้อ
ไฟฟ้าเฮ้ย เสียได้กับผู้แดงกับพ่อได้กับผู้ไข่ ไปเลาะโพยแล้วนี่
มามามา
ทอนได้กับผู้ไข่ได้
นี่ต้น
โอ้ผู้ไข่อ่อนเนาะ
ข้าว
ไปหาอีก เลาะลงทุกคนเลย
แล้วจะล่อเข้าไปการล่อระบบขึ้นไปการไงนะนี่ มีการแล้วลงมึงไงนะ เจ้ากระดูกนะโหนเฮ้ย ก็สอบนะ คิดเลยเลย เดี๋ยวที่นี่
การประกันเลาะลงเนาะ
แล้วเราคุมตัวเดียวนั้นนะมีความเหนียวนะ
ทอดให้กบทุกคน
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ได้กบไปแล้วทุกคน นะสองตัวแล้ว
ไป ไว้ตึ้ง
มันตึงนะ โอ้เอาโมเอง เอารับยัดใส่กระปูเลยนี่ นี่แล้วส่งกระปุกของครบยังตัวพุ น้องเดี๋ยวกัดมาละ
เห็นปะตอนนั้น
โอเคเอามาเนาะ
ตรงกันตอนนั้นนะ เห็นอยู่หู้อยู่หู้เลยจกอ่ะ ได้ปะ
มาแล้ว
โอ้ โอ้บ่ทอดจกเอาตอนนั้นตะลงแล้ว
ลงกันตรงนี้เอาเอามาแล้วปูนี่
ลงแล้วตอนนั้น
เดี๋ยว
อ๋อตีตอนนั้นระวังนะ
เออปูอะไรนี่กัน
ก็ได้เว้ย
เรียบร้อยไหม
บ่ทอดจกข้างนัก ผู้แดงร้องหู เพราะว่าเขาเบิ่งข้างนี้เด้อ โอ้หูกับปูแดงหลายอยู่มัน ไป
เดี๋ยวปูค่ายเอาเบิดเลย
อืม
ไม่เหลือปูค่ายฮะ ปูค่าย
เด้อ
ปูค่ายนะ
ไป โอ้
ค่าย
ปูมาเล่า
ปูค่าย
โอ้
นี่ทุกคน
ไม่ไข่จัก
ปูแดง
นะ
เห็นไหม
ปูไข่ตัวนี้
ปูค่าย
เยอะลงแล้ว เออน่าจะลงหูแล้วนะ
เริ่มโตแล้ว ยังมีหูเลยไหม
แล้วก็มัน อะไร
อือนะจับปลารถ
<laughs> ยายมีหูเลย
นี่ ค่อย
คักจัดการกับปู
คักกัน การสอนที่นั่นการไปได้ที่นั่นมัน
อ๋อเดี๋ยว กบบ่
เด้อ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นั่นหอยโก้งหอยโก้งตะเกียบบ่
ยัดตัวนี้ก็ได้
เอาลงนี่ก็ได้ เห็นคือเอาหมดได้ทุกคนเลย
ตัวเลี้ยงค่ายให้เลย ไปหอยมันมาอันเลย
โอ้
โอ้
กล้องตัวนั้น
ค่ายทุกคน
เยอะขนาดเลย
ครับโอ้โถ
โอ้
มาแล้วพี่น้องไป
เล่นเลย
ก็เป็นไงนี่ทุกคนแบบนี้
ไป
การเลาะเป็นไงนี่ จับแล้ว
เอาดูกดใส่ปลา โอ้เห็นแล้ว
มาสองตัวสองตัวสองตัว
อ๋อสองตัววะ
สองตัวพี่ตัวหน้าพี่ เฮ้ยยากเลย
โอ้
ปั๊บนี่
นี่ตัวนี้กะ
หกสองแล้วเนาะปั๊บ โอ้ หกหกสองเลย
<laughs> มาเดียวสองตัว
ปั๊บมามา
ไป ลูกหลานดักดำ เห็นกับปูแดงให้ทุกคนเลย ซื้อพรเอาก็ เฮ็ดเอาไม้ด้วยเรานี่ <laughs> อยู่เฉย
เรียบร้อย
เรียบร้อยพอแล้ว
มันรอหุ้งนะ กูแดงนี่
มือบ่ทอน แต่ก่อนนั้น อยู่เห็นได้ประมาณนั้นนะ มาเสียลองคุบเบิ่ง โอ้ มากมาก อะไร
อืม ไม่โห
ไม่โค้งบ่
หอยตู้อยู่ไหนเธอ หอยอะไรอยู่ในนั้น ลองเดาซิ
หอยกับกี้ หอยจูบ โอ้กบลงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เนี่ย
ไปแล้วเออไปแล้วไปสิไป
โอ้ย
โอ้ปูไข่ทุกคนสองตัว
เฮ้ยตัวนี้ โอ้สามตัวเฮ้ย
สามตัว
โอ้ยตัวนี้ครับ
ใส่แล้วว่าน้ำขึ้น
นี่ตัวนี้นะ
แค่ตัวที่สอง
ได้ตัวนึง ตัวนึงอยู่ เอาก็ก็
โอ้สามตัวตัวนี้คือตายนะ
ตายเหรอ
น้องสองตัว ไหนตัวนี้
เออ
โอเค ตัวนี้คือตายแล้วตัวนี้ อืม
นี่ไง โอ้
ชุดแรกทุกคนนะ ชุดหัวก้านละ
ให้ครบนะ ผมว่า
โอ้ ไม่พอเห็นปุ๊บ เดี๋ยวจะย่างไปเถอะนี่ก็
เรียบร้อย เอาละ
เรียบร้อย
เอาละ
หูไม่เฮ้ย
ครบที่ผมจะ
ทางนี้จกประเด็น ได้ปะ
เห็น ไปเลยบางที มันเริ่มจบแล้ววะเฮ้ย
กา ได้บ่นะ
โอ้ เต็มเลย
เขาเห็นแต่หัวมันบางใหญ่
ชิเนอร์กับปูนี่กับปูเด้อ
นี่ตัวครับ <laughs> โจ๊ก
เชื่อสิไปเยอะ
โจ๊กหูเป้าเอ้าแต่เขาบอกว่าตัวเลย
โอ้เห็นแล้ว โอ้ยโยโย่
เนาะ <laughs> ถอนโจ๊กปูขึ้น
อะกูโย
มันได้แบบนี้
ลูกโตเลยก็โดน นี่ได้ได้แม่งอย่างนี้เฮ้ย
โอ้ ตัวใหญ่ด้วย
ไข่นะอะไรปูแดงเหรอ
แสดงว่าปูคายแล้ววันนี้
ข้าวหู้เราหู้
ไปเราเบิ่งอีกคนเห็นนะคะเขาถอนจก เสียบ่กล้า อย่ามันกลับมือ
เจอจะเห็นตัวนั้นมันไม่มีหูนั่นนะ
จักพี่ เด้อ
นี่
โอ้คักเลย ผู้
ครับเอาละ
ผู้บ่ได้จกมันคักนะ เด้อจกเลย หูเลยก็กลับเลย คักเอ้าหาโกง เดี๋ยวนะเอออยู่นี่ได้ให้เห็นคือ เออแม่ลีลงเลย
เฮ้ยจะได้ไหม
ฮะ
ปูนี่แล้วก็ปู ลงลง
โอ้
อืม
ลึกเลยได้ปะ
ปูแล้วมาก่อนละ
โอ้ต้อง พลาดแล้วนะท่าน
นี่เหรอปูมันไปใช่ไหม
มันก็มาเจอคงโดนจะห่วยนะ
ปูลงหูนะ
ตัวเยอะอยู่แล้วห่วยนะ
อืม
มัน
มันได้แต่นะ ปูลงลึกเดี๋ยวเอาตัวจกให้อีกอันนี้
อะไรวะ อะไร ท่านจบเลย
เอาจกแล้วนี่เราว่าหูจกนะ อันนี้
นี่ ไม่ใช่จ้ะ
เอาไว้ตักสิ
เห็นแล้วคน เห็นปะ เออหัวบลึกเนาะ
เมนเอาสักไม้ใช่สิ
นี่ จากไหมใช่
เอาเย่เข้ามามาได้ขนาดนี้
ให้จะจกเอาไหม
ได้เด้อ
ไม่จะนอนบ่กล้า ว่ามัน
ได้นะ
ได้แล้วปะ ไม่ได้นะคะ กระปูน้อยหลาย มันดิ
โตกระจกได้มันจะจกเลยนะ อันนี้คนที่เคยหากิน
มันดีเฮ้ย
เขาเคยหากินนะ
โอ้ยลงแล้ว ลงเรามึงด้วย
แต่ถ้าเขานี่มันไปหานะห้องดูไปที่
ชินะ อ๋อเลิก จะจำเห็นบุคุ้ง นะเฮ้ยโหนี่ก็เฮ้ย เฮ้ย ฮะบูร้อย
โอ้จะได้ใส่คุ้นนะแม่แล้วปูลง ตัวมันก็ลงไปแล้วก็ตีไปนี่
ว่ามันเลิกเลย
ว่า มันลงยุ่งรถกระปูนี่นะหูนี่ก็ดูดิ
คือตื้นไปตัวจกเนาะ
บ่หูมันกระปูมันลงไปยู่ปีลงไปนอนเลย นะ
โอ้ตกนั่นละหุ่น นี่เลย มาหาจกแล้วเห็นจะจับว่าคืออะไร
ใช่ไหม
โอ้ยบอกกดเนี่ยฮะ
ใช่ไหม เฮ้ยมันได้ได้ มันได้นี่ตัวยกเรา
นั่งละ อ๋อนั่งตัวนี้ ตัวนึงเขากะ หรือเปล่า
มันเลิกตัวนี้จบละ
มันได้หาจกมาแล้วนะ
โอ้ยมันเยอะไม่ได้ด้วย
อ่ะ
นี่ดิ
ก็ มาขึ้นมาทุกคน หาไปก็มันรอหูตกทุกคน ลงแล้ว นี่ทุกคนจกมันออกมาเลย อยู่นู่นเพิ่งว่า ตัวนึง อะไร กูแดง มาทอดจกทุก เออจก ปู ทอดแกงกับปูมาด้วยนะ ไปแล้วไปแล้ว น่าหักกับยมือตัวนึง
มา
เอาละเอ้ย มันจะกลับ
ตายแล้วไปจ้ะเฮ้ย
ปลตาย
ตายแล้วนะ
หากันเน้นลอกตัวเน้นมาได้เรา ลอกโจกมันก็ทุกคน โอ้ ไปถูกทาง โอ้ถึง
ตายครับพี่
หึ
ตาย
โอเคปะ เอาเลย
เฮ้ยเป็นไร อะไรต่อตัวนะต่อตัวต่อ
ไป โอ้ไปได้ไปได้
ตัวกันเลย
เอา เฮ้ยว่ามันทอดแกงมาเลยกับปูค่าย เฮ้ยกูแดงนะกูแดงจ้ะ เขตจกไว้จะตก
อะไรเนี่ย
เอ้ามันจะตก กบ
เอ้าเฮ้ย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  ว่าเจอไหม
กบ คือออกว่ะ
ว่าตัวมันให้มันดองว่ามันลายตัวเลยไปจ้ะ
นั่งละ
ข้าว
เปลืองกัน ส่งเอาแล้วนะ
เหมือนขึ้นมาข้าเจ้าไม่เห็น ตื่นกันนะ
ออกป่วยแล้วคุณ
เยอะเยอะลมๆมาแต่ตกก็หงายเลย มันเท่าที่ตกก็ตก เพิ่งบวงเห็นเลย พัดเห็น
นั่นนะ
อืม
พอจุกคุณ สวยจุกนี่ได้ ทันปะ
ท่าน
บ่ทันจ้ะ
ท่าน
ทัน
นี่
โอ้คักเลย น่าตัวนี้เฮ้ยโอ้ยอยู่ดิ
เดี๋ยว
นี่
ทันบ่
บ่วะ
ทันบ่นี้เนาะ
หนึ่งสอง
ซึ้งก่อน มันซึ้งเฮ้ย
เฮ็ด ทันปะ
ทันเฮ้ย
โอ้ ตัวใหญ่สักพัก
นี่
อ๋อตัว เสือยังเลย
จ้ากูให้ฮะ
ฮะ ยังเลย ยัง
อันนี้มั้ย
ยังยังบ่ ดอกหุ่นอีกทุกคนเลย เสือ โอ้กูขายนี่
โอ้ยนี่
ไป
เออผมมือเลย โอ้โห
อ๋อ
อืม ถึงง่ายอย่างนี้ทุกคนเลย
ไม่ได้ปีเลย
มาแต่เพิ่มที่
รอขึ้นมาทางเทิงอีกก็สุดแล้วทุกคน
เออ เราจะจ้างให้มาสิบเลย
ฮะ
เราจะจ้างให้มาสิบ
อืม
แล้วสมมติว่า เออ เดี๋ยวก่อน
รอไม่ถึงจะมีห้องน้อยด้วย
โอ้โอ้โอ้มาแล้ว
ฮะ เดี๋ยวอ๋อตัว
อ๋อใหญ่ตัวนี้
นี่ครับ พอได้ทุกคนได้เราโหยเราห้องกัน
ไปแล้วนึงไปแล้วนึงมัน
รอมือก่อนทุกคนเดี๋ยวไป กระปูเขากับพ่อได้ ปลดละ
หาแล้วมันเอาปูซื้อเนาะ
ออกมาหอเดอร์ได้ทุกคนเลย เดี๋ยวกระปูนี่มันบอกอยู่เพื่อนทุกคน
ได้เลยนี่เบิ่งเลย
มาเบิ่งเพื่อนบ่ได้หลายคนเลย
ปูค่ายสลายเลยคน ปูค่ายสลายเลย
แยกกันเว้นบ่หรือเว้นน้ำกัน
รถฟ้าเหนือแล้วมัดแล้วก็นอนเลยนะ มัดนอนเลย มัดเจอปูนอนเลยนะ
เออ โอ้ยของว่าจะได้การกบคัก
คนคุณโจ๊กก็แจ้งกันบ้างแล้วเนาะ
ฝนมันเป็นจิ๊บเป็นเจอทุกคนบ้านเมื่อคืนนี่นะพ่อฟ้าทางคือว่าซะ
ถ้าฝนตกที่ว่าบรรยากาศได้แล้วคน ได้บรรยากาศแล้วก็นอน
แต่ฉันแจ้งน้องก็ตึกเธอแจ้ง
กบก่อนเออกบก่อนนะฮะ
มาเอาถึงแล้วทุกคนเลยโอ้นี่กระปุกอะ ได้หลายอยู่ทุกคน
เดี๋ยวมัดไปก่อน
คือมัดแน่ให้ตีนมันร่นได้
อ๋อตีมันร่นนั่นดี มันร่นถ้ามันอยู่ในเดี๋ยวนี้มันหลายตัวเฮ้ย
เอาเถอะมันนั่นเดียวนะ มันครบเลยนะ อันนี้ กบทุกคน
นี่ วันนี้ก็ครบเดี๋ยวกันนะนะนะ
ฮะ ฮะ
ครบเดี๋ยวนี้กันนะ
แล้วได้เจอว่านะ
เอาร่นแล้วนะตีนนะ
อ๋อมัดมัดมัด มัดห้าไว้ นะมันได้มาครบเลยนะ
เอาก็ต้องมัดเขา อ๋อถึงบน
อ่ะทุกคน เอากะมาตะการนะกะถือว่าได้อยู่ทุกคนเลยตะการกะพอได้แล้วนึงก็ได้แล้วนึง บัดนี้ค่ะสิลงไปหาอาบน้ำอาบในนอนก็ทุกคนเลยถ้าฝนตกสันแจ้งกะจะไปหาก้านทุกคน กบกะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะเสียขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนก็ดื่นขอขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามแรงใจให้ พบกันในคลิปต่อไปสบายดี